โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 02:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับโคโลนอันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอกับอาเบไลป์ซิกอันดับ 5 โคโลน 18 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 9 แพ้ 13 เกมล่าสุดบุกเสมอกลักบักมา 3-3 นะครับตีโมชูสกุนซือเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานลูก้าวอลชิมิกกับมาร์คอูที่ยังเจ็บนะครับแกนหลักก็เอลิกมาเทลเดนิสฮุสเบสิกนะครับแนวรุกนำโดยฟอเรียนไคฟารายอาลีดูครับนัดที่แล้วยิง 2 ลูกนะครับไหนจะมีลินตันไมน่ากองหน้าเป็นซาลิสอดัมยานด้วยนะครับในขณะที่ไลซิก 46 แต้มจากการชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 7 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะดามสตัดมา 2-0 นะครับมาโกโรเซ่หมดสิทธิ์ใช้งานลูคัสคลอสเตอร์มันที่เจ็บที่เหลือประตูปีเตอร์กูราซี่นะครับเกมรับวิลลี่ออบานตรงกลางก็ควินคัมเบลครับแนวรุกก็ซาบี้ซีมอนเอลิฟเอลมาสมีดานิโอโมเป็นตัวเลือกนะครับข้างหน้าลุยส์โอเปนด้ายูซุฟโพเซนครับนัดแรกเจอกันไลซิกเปิดบ้านถล่มมา 6-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองไลซิกบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆโคโลน 5 นัดหลังสุดไม่ชนะยังต้องหนีตกชั้นนะครับส่วนไลซิกเนี่ยแม่ชนะ 3 จาก 4 นัดหลังสุดในลีกลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเต็มตัวนะครับดูแล้วมาเยือนก็จริงแต่ว่าด้วยฟอร์มเหนือกว่าโคโลนพอสมควรชัดเจนเหมือนกันนะครับเกมรุกก็อยู่กันครบวัดใจไปที่อาเบไลซิกเลยครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเป็นอย่างน้อย 1 ประตูมีแน่นะครับให้เชียร์อาเบไลซิกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย